SUPERCHART
อันดับที่
ก็ย้อนฮักเจ้า
10 ย่าน
หลาย
คู่แฝดโอเอ
ก็เลยย่านไปเบิดสุอย่างย่านบ่สมหวัง
ย่านซิงเกิลล่าสุดของคู่แฝดอีสานโอสายันเอสัญญา
ย่านบ่มีเจ้า
เนื้อหาดนตรีลงตัวแถมการร้องยังคงคุณภาพแน่น
ไอ้ย่านแต่เขา
ฝีมือไม่ตกไม่แปลกใจเลยที่หลังจากปล่อยออกมากระแสซิงเกิลนี้ก็ดีวันดีคืนตอนนี้ทยอยติดชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศแล้ว
คนนั้นสิดึงเจ้าไป ย่านบ่เป็น ตา อยู่อ้ายย่านหดหูในหัวใจ
ล่าสุดที่ชาร์ต 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทย
ย่านอดบ่ได้
ซิงเกิลนี้ก็เข้าไปยืนอยู่ในอันดับที่ 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ย่านน้ำตานอง
สวัสดีครับ พี่โอคู่แฝดครับ หรือว่าคู่แฝดโอเอครับ สังกัดค่ายไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่แฟนเพลงให้การต้อนรับกับงานเพลงที่คู่แฝดโอเอเพิ่งปล่อยออกไป กับงานเพลงที่มีชื่อว่าย่านย่านย่าน หรือว่ากลัวนั่นเองครับ จนทำให้งานเพลงนี้ติดชาร์ตที่ 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทย นะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ชื่นชอบผลงานเพลงย่านคู่แฝดโอเอและก็อยากขอบคุณครอบครัว ทีมงาน ทุกคน ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับคู่แฝดโอเอจนทำให้มีแรงบันดาลใจเขียนเพลงนี้ขึ้นมา ฝากงานเพลงนี้นะครับย่าน ไว้กับพี่น้องแฟนเพลงนะครับซอยกันเชียร์ซอยกันดันดันในฮอด100 ล้านวิวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณ 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยนะครับที่เป็นสื่อกลางความสุขกับแฟนเพลงนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ย่านบ่สมหวัง ย่านบ่มีเจ้า อ้ายย่านแต่เขา คนนั้นสิดึงเจ้าไป ย่านบ่เป็นตาอยู่อ้ายย่านหดหูในหัวใจ ย่านอดบ่ได้ ย่านน้ำตานอง อ้ายย่านหม่นมอง และย่านเสียน้อง ให้กับเขา ย่านเฮาบ่ได้กินดอก ย่านไปเบิด สุอย่างอ้ายย่านหอดบงบ่สมใบตองหอดมือนั้นอ้ายย่านแต่น้องนี่แล้วสิเปลี่ยนใจ ย่านเป็นแค่เพียงทางผ่านย่านเป็นสะพานให้เจ้าเดินย่านใจสิต้องเผชิญกับความเหงา ก็ย้อนหักเจ้าหลายก็เลยย่านไปเบิดสุอย่างย่านเจ้าคนหูคนนี้แยกทาง อ้ายย่านน้องเหินห่างมางเมินย่านว่ามืดหนึ่งหากความซึ้งมาถึงครึ่งทางอ้ายย่านต้องเจอกับความอ้างว้างอย่าเฝ้ารำคาญเด้อนางที่อ้ายว่าโอไปแบบนั้นก็ย่านเจ้าบ่หัก ย่านเป็นแค่เพียงทางผ่านย่านเป็นสะพานให้เจ้าเดินย่านใจสิต้องเผชิญกับความเหงา ก็ย้อนหักเจ้าหลายก็เลยย่านไปเบิดสุอย่างย่านเจ้าคนหูคนนี้แยกทาง อ้ายย่านน้องเหินห่างมางเมินย่านว่ามือหนึ่งหากความซึ้งมาถึงครึ่งทางอ้ายย่านต้องเจอกับความอ้างว้างอย่าเฝ้ารำคาญเด้อนางที่อ้ายเว้าไปแบบนั้นก็ย่านเจ้าบ่หัก อย่าเฝ้ารำคาญเด้อนางที่อ้ายเว้าไปแบบนั้นก็ย่านเจ้าบ่หัก
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย